100อาชีพกับสินค้าจีน EP 1 หมอฟัน เหลืออีก 99 อาชีพนะคะ ใครอยากดูอีกกดติดตามไว้เลยค่ะ พวกอุปกรณ์ทันตกรรมในประเทศไทยนะคะ ส่วนมากก็นำเข้ามาจากต่างประเทศ และจีนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะสำหรับคลินิกทันตกรรมนะคะ ที่อยากลดต้นทุนพวกเครื่องมือเครื่องใช้ อุปกรณ์วัสดุสิ้นเปลืองต่างๆนะคะ อยากนำเข้าเองไม่ผ่านคนกลางไม่ผ่านเอเย่นต์นะคะ วันนี้นะคะฟ้าก็จะพาไปดูอุปกรณ์ทันตกรรมในแอปสั่งสินค้าจากประเทศจีนค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก็จะมีตั้งแต่พวก small tool พวกนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 60 กว่าบาทถึง 150 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระจกแบบนี้นะคะ ราคาก็ 400 กว่าบาทถึง 200 กว่าบาทค่ะ ก็จะมีพวก hand tool ต่างๆนะคะ 1,947 บาท ฟันจำลองแบบนี้ก็มีนะคะ 60 ถึง 600 กว่าบาทนะคะ มีหลากหลายรูปแบบเลย อันนี้ก็จะเป็นของใช้สิ้นเปลืองนะคะสแตนเลสเลยราคา 70 กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สำลีก้อนนะคะ เริ่มต้นแพ็คละ 50 อันราคาก็ประมาณ 30 กว่าบาทนะคะ ผ้ากันเปื้อนใช้แล้วทิ้งเริ่มต้น 15 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมเตียงแบบใช้ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ทันตกรรมนะคะ เริ่มต้นก็1,000กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีหลากหลายสไตล์เลย อันนี้ก็จะเป็นเตียงทันตกรรมนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะทุกคน อุปกรณ์นำเข้าจากจีนก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าอยากเปิดคลินิกเนี่ยก็สามารถนำเข้าของจากจีนได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนด้วยตนเองเนี่ยก็สามารถสอบถามฟ้าได้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย